สวัสดีค่ะ หลังจากเกิดความวุ่นวายภายในกรุงศรีอยุธยา และหงสาวดี แต่ความวุ่นวายเหล่านี้ก็ไม่ได้มีแค่เพียงสองอาณาจักร แต่ยังมีความวุ่นวายเกิดขึ้นที่อาณาจักรเขมร โดยอาณาจักรเขมรนั้นได้ตกเป็นเมืองประเทศราชของกรุงศรีอยุธยา ตั้งแต่ในสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงสามารถตีเมืองละแวกแตกในปีพุทธศักราช 2136 ที่กษัตริย์เขมร นักพระสัตถาต้องหนีไปจนสิ้นพระชนม์ที่ล้านช้าง ส่วนพระศรีสุริโยพรรณ อุปโยราชกับเชื้อพระวงศ์ทั้งมวล ถูกกวาดต้อนมากรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ตอนนั้น แต่ในปีพุทธศักราช 2138 เขมรสามารถขับไล่ขุนนางของกรุงศรีอยุธยา แล้วกลับมาครองอำนาจได้อีกครั้ง โดยย้ายศูนย์กลางการปกครองจากละแวกไปอยู่ที่ศรีสุนทร แต่ก็อยู่ในช่วงเวลาสั้นๆ มีการผลัดแผ่นดินหลายครั้ง จนเกิดความวุ่นวายภายในเขมร จนกระทั่งทางเขมรต้องส่งทูตมากรุงศรีอยุธยา ขอพระศรีสุริโยพรรณกลับไปปกครองเขมรในปีพุทธศักราช 2142 ทางราชสำนักอยุธยาก็ยอมตามนั้น สมเด็จพระศรีสุริโยพรรณกลับไปครองราชสมบัติในเขมร ในสถานะเมืองประเทศราชของกรุงศรีอยุธยา ทั้งยังทรงนำระบบธรรมเนียมต่างๆ ของราชสำนักกรุงศรีอยุธยากลับไปใช้ที่อาณาจักรเขมรอีกด้วย สมเด็จพระศรีสุริโยพรรณนั้นเป็นผู้ฝักใฝ่เอาพระทัยเอียงไปทางฝั่งกรุงศรีอยุธยามาก เพราะถึงแม้ว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะเสด็จสวรรคตไปแล้วก็ตาม หรือจะเกิดความวุ่นวายจากการผลัดแผ่นดินของกรุงศรีอยุธยา แต่เขมรในยุคนั้นก็ยังยอมตกเป็นเมืองประเทศราชของกรุงศรีอยุธยาโดยดีมาตลอด จนกระทั่งในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมขึ้นครองราชสมบัติใหม่ๆ ก็ยังอยู่ในความสงบ แต่เมื่อในปีพุทธศักราช 2161 สมเด็จพระศรีสุริโยพรรณทรงสละราชสมบัติให้พระราชโอรสคือสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราช แต่บางหลักฐานก็กล่าวกันว่า สมเด็จพระศรีสุริโยพรรณทนแรงกดดันไม่ไหว เพราะทางฝั่งขุนนางและพระราชโอรสต่างไม่เห็นด้วย ที่สมเด็จพระศรีสุริโยพรรณนั้นฝักใฝ่กรุงศรีอยุธยามากจนเกินไป และอีกประการหนึ่ง ในตอนนั้นมีการแทรกแซงทางการเมืองจากญวนเข้ามา ทำให้เขมรหันไปฝักใฝ่กับญวนมากขึ้น โดยหลักฐานเองก็ชี้ไปว่าสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราชท่านเองก็ทรงมีมเหสีที่เป็นชาวญวนอีกด้วย จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2164 เขมรก็ประกาศแยกตนเป็นอิสระไม่ขึ้นกับกรุงศรีอยุธยาอีก และยังมีข้อมูลว่าสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราชได้ย้ายราชธานีไปอยู่ที่อุดงมีชัย ด้วยเหตุนี้เอง นักประวัติศาสตร์จึงสันนิษฐานว่าเขมรในยุคนั้นมีอำนาจของชาวญวนหนุนหลัง และการที่เขมรประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นกับกรุงศรีอยุธยา จึงส่งผลต่อความมั่นคงของกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมจึงจำเป็นที่จะต้องยกทัพไปปราบปราม เพื่อให้เขมรกลับมาอยู่ภายใต้กรุงศรีอยุธยาอย่างเดิม โดยหลักฐานบางส่วนได้พูดถึงการเตรียมความพร้อมในการทำสงครามเต็มรูปแบบในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม โดยพระองค์จะยกทัพไปเป็นทัพใหญ่ มีทั้งทัพบกและทัพเรือ และสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมได้ส่งพระราชสารไปเนเธอร์แลนด์ เพื่อขอร้องให้บริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดา หรือ voc ช่วยเหลือโดยการส่งเรือรบมา และยังส่งของกำนัลไปให้ข้าหลวงใหญ่ของฮอลันดาที่เมืองปัตตาเวียอีกด้วย ซึ่งทางฮอลันดาก็ได้ส่งเรือมาเป็นจำนวน2ลำ โดยทัพเรือนั้นมีแม่ทัพใหญ่อยู่2คน คือออกญาอุปราชกับออกญาพระคลัง เป็นแม่ทัพยกไปเป็นกองเรือขนาดใหญ่ มีทั้งเรือกำปั่นใหญ่ติดอาวุธ และอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก เพื่อบุกไปทางทะเล เข้าไปในปากน้ำเมืองพุทไธมาศส่วนทัพบกมีสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเสด็จนำทัพด้วยพระองค์เอง มีพระอนุชาตามเสด็จหนึ่งพระองค์ คือพระองค์ทอง โดยเป็นแค่การสันนิษฐานค่ะ ว่าน่าจะเป็นท่านอีกเรื่องหนึ่ง หลังจากที่แอดได้พูดถึงคดีของจมื่นศรีสรรักษ์ในคลิปที่แล้วนะคะ แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องศึกเขมร วันนี้จึงจะขอปูเนื้อเรื่องว่า ในตอนนั้นจมื่นศรีสรรักษ์ได้ถูกรับโทษอยู่ในคุกมาแล้วเป็นเวลานานกว่า 3 ปี ซึ่งถูกสันนิษฐานว่ามาจากความผิดที่เคยก่อไว้ คือการคิดปลงพระชนพระอนุชาทั้งสองพระองค์ของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ด้วยโทษนี้เสมือนกับเป็นกบฏจึงทำให้จมื่นศรีสรรักษ์ต้องถูกถอดยศและต้องรับโทษอย่างแสนสาหัส ส่วนจะเป็นในรูปแบบไหนนั้นไม่มีใครรู้ค่ะ เพราะไม่มีใครบันทึกเอาไว้ แต่ถ้าจะหาหลักฐานเกี่ยวกับบทลงโทษของการคิดปลงพระชนเชื้อพระวงศ์ระดับสูง หรือคิดกบฏนั้น ก็มีการพูดถึงรายละเอียดเหล่านี้ โดยบทลงโทษตามหลักฐานสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา กล่าวถึงนักโทษที่ว่า ถ้าไม่โดนประหาร ซึ่งบอกก่อนว่าถ้าเป็นกบฏหรือคิดลอบฆ่าเชื้อพระวงศ์ระดับสูงแบบนี้ ส่วนใหญ่จะประหารค่ะ แต่ในกรณีนี้ไม่ได้ประหารก็จะโดนโทษหนัก ต้องถูกใส่โซ่ล่ามคอติดกันไว้ประมาณ 20-30 คน และถูกเกณฑ์ไปทำงานหลวงทั่วพระนคร พอถึงวันพระก็จะปล่อยให้ขอทานกินตามตลาด ไม่น่าเชื่อว่าจมื่นศรีสรรักษ์อาจจะต้องโดนแบบนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นแค่เพียงการสันนิษฐานนะคะ ส่วนเรื่องจริงจะเป็นแบบนี้ไหมก็ไม่ทราบได้ แต่อยากจะเสนอหลายๆมุมมอง เพราะถ้าหากต้องรับโทษหนักจริงๆก็คงจะลำบากมากค่ะ เพราะถึงแม้จะเป็นลูกของเสนาบดีชั้นผู้ใหญ่ อย่างออกญาศรีธรรมาธิราช ซึ่งเป็นลุงของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ด้วยความผิดเสมือนกบฏที่เคยก่อไว้ โดนโทษหนักขนาดนี้ก็นับว่าไม่มากจนเกินไป แต่สำหรับคนที่เกิดเป็นลูกขุนนาง ไปเจอแบบนี้คงต้องนับว่าอนาถค่ะ ระหว่างที่ติดคุกอยู่ ก็มีการเตรียมทำสงครามกับเขมร ซึ่งแอดมินก็ไม่ทราบค่ะ เพราะไม่มีข้อมูลกล่าวถึงว่าจมื่นศรีสรรักษ์ผู้นี้ทำอย่างไรถึงได้โอกาสพบกับแม่ทัพเรือ คือออกญาอุปราชกับออกญาพระคลัง แต่แอดมินก็สันนิษฐานว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูก เพราะถึงแม้ว่าลูกจะทำความผิด ซึ่งโอกาสที่บิดาของจมื่นศรีสรรักษ์จะหาโอกาสให้บุตรของตนนั้น ก็ถือว่าเป็นการสันนิษฐานที่มีน้ำหนักอยู่นะคะ และในที่สุดจมื่นศรีสรรักษ์ก็ได้ขอร้องออกญาทั้งสอง ให้นำความขึ้นกราบบังคมทูล ต่อสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมว่าจะขอไปทำราชการในสงครามเขมรครั้งนี้ เพื่อเป็นการไถ่โทษ เมื่อสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมทรงทราบ ก็ทรงยอมทำตามคำขอ ทรงปล่อยจมื่นศรีสรรักษ์กับพรรคพวก ออกจากคุกและให้ทั้งหมดติดตามไปในทัพเรือ โดยการทำสงครามกับเขมร ได้มีการจดบันทึกว่าทัพเรือของกรุงศรีอยุธยาได้ล่าถอยไปก่อน เขมรจึงได้โอกาสตีทัพบก แต่ในพงศาวดารของเขมรกล่าวว่าทัพบกแพ้ไป แล้วทัพเรือจึงเข้ามาในปีถัดไป โดยรายละเอียดการทำสงครามนั้น ทัพบกน่าจะเข้าไปถึงเขตแดนของเขมร ในปลายปีพุทธศักราช 2164 สมเด็จพระไชยเชษฐาธิราชก็ทรงนำทัพออกมารับศึกเช่นเดียวกัน ทัพบกของกรุงศรีอยุธยาได้ถูกลวง ยกทัพไปถึงภูเขาพนมจังกลาง ปัจจุบันสันนิษฐานว่าคือจังหวัดโพธิสัตว์ ซึ่งมีทัพเขมรดักซุ่มอยู่ ด้านบนภูเขาในที่สูง และอีกทัพหนึ่งซุ่มอยู่ที่ทุ่งราบ ซึ่งอยู่ในที่ต่ำ โดยทัพของเขมรได้เข้าโจมตีทั้งสองด้านอย่างหนัก จนกองทัพกรุงศรีอยุธยาต้องล่าถอยกลับไป เรียกได้ว่าเป็นการพ่ายแพ้ย่อยยับในสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ทัพบกเสียทหาร 4,000 ถึง 5,000 คน และทางเขมรสามารถยึดม้าได้ 450 ตัว ช้างอีก 250 เชือก เชลยอีก 700 คน นอกจากนี้ทางกรุงศรีอยุธยายังเสียแม่ทัพและคนสำคัญไปด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพระองค์ทอง ซึ่งเป็นพระอนุชาของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ก็สิ้นพระชนม์ในสงครามครั้งนี้ แต่ในหลักฐานนั้นไม่ได้เอ่ยพระนาม พูดแค่ว่าเป็นพระอนุชาของกษัตริย์ แต่ถูกสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพระองค์ทอง เพราะหลังจากนี้ยังมีชื่อของพระศรีสินปรากฏอยู่ในหลายเหตุการณ์ ส่วนพระองค์ทองนั้นแทบจะไม่มีปรากฏอีกเลย ส่วนทัพเรือนั้นตามพงศาวดารของเขมร ทัพเรือที่นำโดยออกยามหาอุปราชกับออกญาพระคลัง แล่นมาถึงปากน้ำเมืองพุทไธมาศหรือเมืองเปรียบในประมาณปีพุทธศักราช 2165 แต่ก็ถูกทัพเขมรตีจนถอยกลับไปได้ แต่ในเอกสารชาวต่างชาติได้กล่าวว่า ทัพเรือไม่ได้ปฏิบัติการหรือทำสิ่งใดเลยแม้แต่อย่างเดียว และนักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าเรือสองลำของฮอลันดาอาจจะมาช้าเกินไป เพราะทัพบกถอยจากเขมรไปแล้ว สงครามครั้งนี้จบลงด้วยความพ่ายแพ้ย่อยยับของฝ่ายกรุงศรีอยุธยา และในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม กรุงศรีอยุธยาก็ไม่สามารถแผ่ขยายอำนาจเหนือเขมรได้ แต่อย่างไรก็ตาม สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ท่านอาจจะทรงเล็งเห็นว่าถึงแม้จะพ่ายแพ้ศึก แต่เพื่อการดำรงไว้ซึ่งฐานอำนาจของท่าน จึงได้มีบำเหน็จศึกในสงครามครั้งนี้ แม้ว่าสงครามครั้งนี้จบลงด้วยความพ่ายแพ้ย่อยยับของฝ่ายกรุงศรีอยุธยา แต่ก็มีหลักฐานที่ขัดแย้งกันให้เห็น โดยให้รายละเอียดว่าจมื่นศรีสรรักษ์นั้นได้พิสูจน์ตนเองในสงครามครั้งนี้ให้เหล่าแม่ทัพนายกองทั้งหลายได้ประจักษ์ แต่หลักฐานของชาวต่างชาติได้เขียนไว้ว่าทัพเรือไม่ได้ปฏิบัติการ หรือทำสิ่งใดเลยแม้แต่อย่างเดียว แล้วจมื่นศรีสรรักษ์ได้ความดีความชอบจากเรื่องอะไร ซึ่งหลักฐานเหล่านี้ก็ขัดแย้งกันเองค่ะแต่ผลสุดท้ายแล้วก็ทำให้จมื่นศรีสรรักษ์ได้พ้นจากสถานะของนักโทษ กลับมารับราชการในตำแหน่งตามเดิม และได้เลื่อนยศตำแหน่งตามลำดับ เหตุการณ์ความวุ่นวายหลังจากนี้ภายในกรุงศรีอยุธยาจะเป็นเช่นไร อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ